สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจ โครงการพันล้านของนพจน์กับนนิด กำลังขุดบ่อทำที่เลี้ยงปูนา เราเลือกใช้บ่อดินค่ะเพื่อนๆ ทำบ่อแบบง่ายๆ ใช้กระเบื้อง กระเบื้องนี่ไปบูชาวัดมาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย บูชากับพระอาจารย์ ได้มาเยอะเลย เป็นกระเบื้องเหลือใช้ จะใช้กระเบื้องดีก็เสียดายเพื่อน เราจะมาทำกำแพงล้อมรอบ กันปูเราหนี กันไก่มาเขี่ยเนาะ เนื่องจากบริเวณนี้อยู่ใกล้หมู่บ้านนะคะ ไก่เยอะ ความลึกไม่ลึกประมาณครึ่งแข้งนะพจน์ ดินเหมือนจะขุดง่าย เพราะว่าแกเอาน้ำแช่ไว้ก่อนหน้านั้น ทำเองเลยค่ะนะเจ้าของกิจการ ทำเองตั้งแต่เริ่มแรก เลือกบริเวณนี้เนื่องจากมันมีร่มเงาของต้นมะม่วงด้วย จากที่จากที่หาข้อมูลมาปูชอบที่ชุ่มชื้นหน่อยค่ะ เราก็เลยเลือกนี่ระหว่างต้นมะม่วงสีต้นนี้เพื่อเป็นร่มเงาด้วย ยังไม่รู้ว่าจะประมาณไหนนะ เดี๋ยวอัปเดตให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะตอนนี้ฟาร์มของนนิดจะมีน้องใหม่ อีกตัวหนึ่งเรียกน้องใหม่แล้วกันนะ น้องใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นปูนานะฮะ เราเลือกว่าสองพัน พันกำแพงเพชรกับพันกล้ามหนีบขาว อืมจำจำยังจำชื่อยังไม่ค่อยได้ พันกำแพงเพชรกับพันกล้ามหนีบขาวค่ะ เราเลือกมาสองพัน มาทดลองเลี้ยงนะเดี๋ยวอัปเดตให้เพื่อนๆที่สนใจเหมือนนนิดชอบลักษณะเหมือนนนิดนะให้ให้ดูเรื่อยๆ รอติดตามกันค่ะ รับรองว่าอัปเดตให้อย่างต่อเนื่อง ถามว่าทดลองมันก็ไม่เชิง เอาจริงเอาจังเลยแล้วเพื่อน วางแผนไว้เป็นสเต็ป แต่นี่คือขั้นทดลองก็เลยทำบ่อขนาดเล็กแบบนี้นะแต่ว่าเรามีบ่อหลายขนาดที่ที่ที่เตรียมมันจะลงกับปูนี่แหละ แต่ขอศึกษาแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเชิงลึกนะเนื่องจากบางอย่างถ้าเราไม่ทดลองเลี้ยงเองเราก็ยังเห็นภาพไม่ชัดเจนถึงจะฟังจากผู้รู้มามันก็ไม่เท่าเราลงมือทำเองเนาะใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ยขุดหลุม แล้วพดแกใช้ดินทำเป็นกำแพง ฝังลึกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะคะ ให้แน่นหนา แล้วก็กระเบื้องน่ะ เอาด้านที่ เป็นด้านลื่นเข้าด้านใน เพื่อกันปูปีนเนาะเพื่อนๆ มันมีสองด้านนะคะ ด้านหยาบกับด้านลื่น ให้เราเอาด้านลื่น ด้านที่เป็นสีอะไว้ง่ายๆ เอาเวลาเรามุงกระเบื้องเพื่อนนึกถึงภาพที่มันเป็นสีอะ แล้วเขาเอาขึ้นด้านบนสุดอะ ไม่ใช่ด้านในนะ ด้านนั้นละค่ะ เอาเข้าด้านใน ปูจะปีนไม่ได้ มันลื่น นะ ใกล้จะแล้วเสร็จเป็นรูปเป็นร่าง โอเคค่ะ เดี๋ยวน้านิดอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเนาะ ติดตามการเลี้ยงปูของน้านิดอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง อีกสินค้าตัวหนึ่งนะ จะไปขายคู่กันกับจิ้งหรีดค่ะ ออกตลาดน่าจะสนุกเพื่อนๆ บ่อหนึ่งเป็นจิ้งหรีดเต้นตุ้งตั้งตุ้งตั้ง อีกบ่อหนึ่งเป็นปูคานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม อ่า แล้วก็เราขายตัวสดนะ จุดขายของเราคือเน้นขายตัวสดๆ อร่อยแน่นอน โอเคจ้า